ค่อยๆด้วยโชเฟอร์เด้อ
ตรงนี้แหละที่เองขึ้น <laughs> ซาเล้งขึ้นไม่ได้
<laughs> รอบ รอบแรกขึ้นสเล้งรอบ รอบนี้ขึ้นกระบะค่ะ สงสัยขากลับต้องกิ่งไป <laughs> อ้าวเดี๋ยวไปไปดูเด้อค่ะ
ดูแล้ว
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
ไปนามา
นา
ไอ้ก๊อตนั่ง
สาว
เอ้าลืมลืมลืม
นาพ่อแม่สาวเรนูเด้อนู่นน่ะ ยาวกี่ไร่ แต่ด่าเข้านะ <laughs> ยาวกี่ไร่คะนู่นน่ะ จำ มา เลยกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ น่ะ ทั้งม้าทั้งลูกทั้งหลานเจ้า <laughs> ปั่นปั่นอีกแล้วเอาตุกเล่งแห่งไม่แห่งเนี่ย
ลงแห่งก็ไม่แห่งเดี๋ยวจักนะ
มาลง
โอ้ เอา คือยัง คือยังปั่นน้ำอีกคือตกลงแห้งไม่แห้งเนี่ยพ่อเอ้ย
ไม่เอา มันมันเปียก
เอา
รถน้อย
โอ้สองตายาย
เรียนมาก่อนนะ
สองตายาย เอาเอารถออกแล้วเหรอ พนักงานมีแต่ที่สวยนะคะจับปลาเนี่ย <laughs> พนักงานมีแต่ที่สวย เด้อค่ะ พนักงานมีแต่ที่สวยเด้อค่ะขาวขาวหนา โอ้ทำไม
ไอ้อ้วน แล้วจะเอา
พนักงานจับปลามีแต่หนาขาวขาวดูตัวดูตัว สีมา พอตาเลยหนู ทั้งรถไถทั้ง รถแตกๆเอาดันแฟนทำไม
ขยับมันไม่แห้ง
<laughs> ไม่รอด วันนี้ไม่ได้จับ รอบสองแหละรอบสามต้องเป็นพรุ่งนี้ คงได้แต่หอย
น้ำ อันนี้น้ำยังบ่บดเด้อค่ะ
โอ้มดมาไล่เลยน่ะพรุ่งนี้แหละนี้มด โอ้ยปลาตัวน้อยเยอะแยะเลย
ปลาซิว
อ๋อ มา ถูกแสดงกลับบ้าน ยิงแม่ครับ มาจ้าพี่กี้ แม่แม่ไม่ขึ้นนี่แม่
ก็ มันจะไปกินมา ก็
<laughs> งอ ลิ้นหอย กลับบ้านจ้า พอดีนาอยู่ติดบ้าน อ้าว ถึงไหมเรา เอาซะ ไปใส่ตูดเด้อ <laughs> รอบนั้นมันสงสัยนัก เอา นู่นน่ะแอน เยลีครับนี่เขาเรียกผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญของแท้
โอ้เย็นชื่นใจ
เอาบ้านแล้ว
โทรมาอย่าง
ฮะ
โทรหาเจ๊ยัง
เลโทรหาแล้วเลโทรหาแล้วคุยยังไม่ถึงสามนาทีเลย แค่นี้คนเดินงานฉันเยอะ
มาถึงยังเป็น
เออถึงแล้วถึงแล้ว ลีไทยดู หนีลบสรุป
รถกูอีกได้ไหมหายไปหลาย ไม่หา
บรรยากาศ โอ้ ขี่ขี่วัวเต็มถนนเลย <laughs> อ๋อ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  ลบ เนี่ยจากลูกน้องขึ้นเลย ไปขึ้นบ้าน โอ้ย ฮะ เอาจอดไปนี่เหรอ อ้าว เออ ไปถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ววันนี้ อ้าว วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ถึงบ้านแหละ แล้วก็ค่อย เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อค่ะ ค่อยดูว่าคลิปต่อไป เราหนูจะได้จับป่ามา <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ